สวัสดีครับหนุ่มทุ่งกุลาสองครับผม วันนี้ ติดภารกิจ สามวันสองสามวันประมาณนั้นครับนี่ก็ ตอนนี้ก็ยังติดงานอยู่นะครับงานกำลัง เร่งงานกำลังเข้าครับตอนนี้ก็ เป็นอาชีพของหนุ่มทุ่งกุลาที่ นำมาเผยแพร่นำมาฝากกันนะครับผม คนงานกำลังลงของอยู่เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วครับพรุ่งนี้เช้าก็จะไปต่อ สองสามวันนี้อาจจะไม่ว่างครับผม
กลับถึงบ้านแล้วมาดูหนูกันต่อครับ <coughs> ดูหนูที่ดักลงมาได้ครับ คลิปนี้เป็นคลิป ดูสบายๆครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก นี่ครับ ไอ้นี่ใหญ่เลยนี่ใหญ่เลยนี่ พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย ดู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  โอเคครับ บ่อนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวไปดูอีกบ่อดูอีกสองบ่อครับว่าจะมีกี่ตัวครับที่ดักลงมาได้ เดี๋ยวจะให้ดูเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวย้ายบ่อกันแป๊บนึง มาอีกบ่อหนึ่งครับนี่บ่อนี้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยที่ได้มา วันนั้นได้มากี่ตัวได้มาหกตัวครับเนี่ย เดี๋ยวยกอิฐบล็อกออกก่อนแป๊บนึงครับ นี่ นี่นี่นี่กี่ตัวเนี่ย เนี่ยตัวสวยๆเลยครับเนี่ย ติดกรงมาวันนั้นครับมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึง เสียดายวันนั้นตายไปตัวหนึ่งครับไอ้ที่ติดกระโพดกับลั่นทุ่งสูตรป่าอ้อยครับตายไปสักตัวหนึ่ง นี่บางคนเขาว่ากระโพดติดคอตายเหมือนกัน <laughs> บ่อนี้เท่าไหร่อ่ะเนี่ยสองสี่หกเจ็ดบ่อนี้เจ็ดตัวครับเนี่ย ขังไว้ชั่วคราวก่อนเดี๋ยวย้ายลงบ่อใหญ่ครับ ตัวรุ่นๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยคอกเดียวกันนะคอกต้นปีครับคอกแรกของปีรุ่นเนี้ยครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยคอกแรกของปีครับเนี่ย ตัวกำลังสวยๆเลย ห้าขีดหกขีด สวยๆครับ นี่ กำลังรุ่นๆเลยกำลังกินเลยครับรุ่นนี้ ตลาดต้องการ ไปครับบ่อที่สามบ่อสุดท้าย บ่อที่สามครับไอ้ยออันนี้ตัวผู้ครับ นี่พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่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  <laughs> อันนี้ตัวเมียครับ ตัวเมียเต็มสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้ว เต็มวัยแล้ว เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วตัวนี้ อืม อันนี้ตัวผู้ครับ ดุครับตัวนี้ ไม่เคยเล่นไม่เคยจับเลยครับ ไม่เคยฝึก นี่ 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 โอเคครับ หนูเป็นทั้งหมดก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวด้วยกันครับ สิบตัวนะให้พี่น้องผมได้ดู เผื่ออนาคตผมไปดักกรงติดมาอีกเผื่อจะมีใครมาคอมเมนต์ว่า เอาหนูที่บ้านมาใส่กรงหรือเปล่าอ่านี่ ให้พี่น้องผมที่ติดตามผมมายุคแรกๆครับยุคยังไม่ถึงร้อยคน ให้ดูแล้วก็เป็นสักขีพยานช่วยผมว่าผมมีสิบตัวแล้วเนี่ยเบื้องต้นมีสิบตัวแล้ว ในอนาคตอาจจะเป็น หลายสิบเป็นร้อยหรือหลายร้อยตัวนะครับติดตามชมครับกับกรงสามบาทของหนุ่มทุ่งกุลาเหมือนเดิม เผื่อใครมาคอมเมนต์ว่าเอาหนูที่บ้านมาใส่กรงก็พี่น้องผมจะได้ช่วย เป็นสักขีพยานไปช่วยตอบโต้เขาได้ว่า <laughs> นี่ตอบโต้เขาได้อะผมนี่ดูหนุ่มทุ่งกุลามาตั้งแต่ subscribe ยังหลักสิบคนอยู่เลยเนี่ยหนูเขามีอยู่สิบตัวเนี่ยนะโอเคครับ <laughs> คลิปขำๆครับ คลายความคิดถึงกันครับไม่ตอนช่วงนี้ยังไม่มีคลิปลงครับพรุ่งนี้ก็อาจจะมีกบลง นี่เอ่อรอบกบครับรอบกบ แล้วก็หลังจากรอบกบก็จะเป็น ดักหนูชุดใหญ่เลยคราวนี้ครับลงทุ่งใหญ่เลยครับลงหมายใหญ่เลย โอเคครับ กดติดตามกด subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ มีหมายเด็ดๆหมายใหญ่ๆทุ่งใหญ่ๆ แล้วก็จะดักหลายอุปกรณ์ให้ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับผม ติดตามรับชมมองเด้อพี่น้องเด้อมีทั้งดวงทั้งกับ กับโมดิฟายทั้งกงครับ มีสามอย่าง ที่สินำเสนอผลงานให้พี่น้องได้รับเบิ่งหลังจาก คลิป หลังจากดักกบแล้วพี่น้องมีคลิปดักหน่วยชมแบบ เต็มอิ่มครับผม อดใจรอสักครู่ครับผมสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้กลับมาฮอดบ้านดึกๆพี่น้องมาถ่ายหนูให้เบิ่งซื่อๆดอกบ่มีหยังดอก <laughs> สวัสดีครับ